น้ำ - พัชรพร จันทรประดิษฐ์ Miss Grand Thailand baby หนูว่านางงามมันก็คือคนไทยทั่วไปนี่แหละค่ะ นางงามสามารถพูดเรื่องการเมืองได้ มันคือสิทธิในการแสดงความคิดเห็น เราก็คือคนไทยคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย เพราะว่าเราต้องการอยากให้ประเทศไทยของเราเนี่ยพัฒนาให้มันดีขึ้น
อยากจะบอกรัฐบาลด้วยนะคะ If you calling this country as a Thailand, we need a real democracy, and moreover, we need you to get out of the country. Thank you.
ถ้าหนูกลัวหนูคงไม่ตอบ เพราะหนูคิดว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่แสดงสิทธิ์แสดงเสียงได้ หนูแค่ยืนบนเวที หนูแค่ยืนตรงที่มันสว่างและคนเห็น แต่ท้ายที่สุดแล้วถึงหนูไม่ได้ยืนอยู่บนเวที หนูก็ยังแสดงความคิดเห็นเหมือนเดิม หนูไม่ได้ชังชาติ ถ้าชังชาติหนูจะไม่รับผิดชอบ หนูจะไม่แก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่เลย ชาติ คือ ประชาชน ถ้าไม่มีประชาชนจะมีชาติได้ยังไง ดังนั้นแล้วประชาชนคือสิ่งที่จะขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่าง รวมไปถึงประเทศของเราด้วย ประชาชนคือแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ทำไมหนูถึงเน้นเรื่องนี้ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนมีปัญหา ประเทศชาติมันก็จะไปไม่รอด เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นที่ประชาชนค่ะ อย่ากลัวเถอะที่แสดงความคิดเห็น เพราะท้ายที่สุดแล้วจุดประสงค์ของทุกคน เจตนาของเด็กทุกคน เยาวชนหรือผู้ใดก็ตาม เพื่อต้องการให้ประเทศของเราเนี่ยมันพัฒนาให้ดี หนูว่าถ้ามันกระทบแปลว่าเราไม่สามารถแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองได้นั้น หนูขอถามกับย้ำอีกรอบว่าประเทศเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่า เท่านั้นเอง